สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง May Maw นะครับ ก่อนจะไปฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และขอขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะครับ ไปฟังกันเลยครับ รัศมีสีเหลืองทองแบบนั้น มันเป็นไปได้ยังไงกัน ทำไมเจ้าถึงมีจิตวิญญาณระดับพระเจ้าได้ ทีนี้รู้หรือยังว่าจิตวิญญาณแบบไหนคือขยะ บ้านะ ทำไมเจ้าถึงมีจิตวิญญาณที่น่ากลัวขนาดนี้ จิตวิญญาณระดับพระเจ้าในเมืองลินชูเอง ต้องใช้เวลาหลายร้อยปีกว่าจะเจอคนที่ครอบครอง ต้องหนีก่อน หากข้ายังขืนท้าทาย ข้าคงมีหวังได้ตายจริงๆแน่ คิดว่าข้าจะปล่อยเจ้าไปง่ายๆงั้นหรอ ตุ้ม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 ชินหนาน ท่านปล่อยข้าไปเถอะ อย่ารังแกข้าอีกเลย ข้านี่นะจะรังแกเจ้า เจ้าเอาอะไรมาพูด พวกเราต่างเป็นคนในตระกูลชินทั้งคู่ เรื่องที่แล้วกันแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปเถอะ ข้าไม่อยากให้คนสายเลือดเดียวกันต้องมาฆ่าฟันกัน โห เจ้าคิดแบบนั้นเหรอ เรื่องที่น้องชายเจ้าล่ะ ข้าเป็นคนสังหารมันเองกับมือ นายน้อยโปรดวางใจเถอะ เรื่องคนที่ตายไปแล้วคงทำให้ฟื้นไม่ได้ ขอเพียงท่านปล่อยข้าไป ข้าจะบอกแก่ท่านผู้อาวุโสว่าถูกสัตว์อสูรเล่นงาน เจ้านี่มันไร้ยางอายจริงๆ เจ้านั่นน่ะ เป็นน้องชายของเจ้านะ แต่เจ้ากลับพูดแบบนี้ อย่าอยู่เลย ในเมื่อเจ้าไม่เห็นด้วย ข้าเองก็ไม่มีทางเลือก ข้าขอสู้ตายกับเจ้า เอ๊ะ ฮ่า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 ไงล่ะชินหนาน จิตวิญญาณธนูแม่นของข้า สอนเยือกแข็ง อาภรณ์เทวะ คลื่นผ่าอัศนีข้าคนนี้พ่ายแพ้งั้นเหรอ ชินหนานขอร้องละ ได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ครั้งก่อนข้าเคยเตือนเจ้าไว้ก่อนแล้วใช่หรือไม่ ว่าต่อให้เจ้ามาคุกเข่าขอชีวิตต่อหน้าข้า ข้าก็จะไม่ให้อภัยเจ้า ตอนนี้เจ้าควรลงไปอยู่กับน้องชายของเจ้าได้แล้ว ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากพวกเจ้าเอง ข้าเคยเตือนเจ้าไปแล้วว่าอย่าหยิ่งยโสกับใคร นี่แหละคือผลของการกระทำของเจ้า อาภรณ์เทวะ ในที่สุดอาการบาดเจ็บของข้า มันก็หายไปสักที ภายในบ่อนี้ยังคงเหลือจิตวิญญาณเพียงพอสำหรับการฝึกฝนของข้า จำนวนปราณที่ยังคงเหลือนั้น จะช่วยให้ข้าทะลุทะลวงขั้นไปได้ 6 ชั่วโมงผ่านไป ในที่สุดข้าก็สามารถทะลุทะลวงขั้นที่3ได้สักที ขอบเขตชำระร่างกายขั้นที่4งั้นเหรอ ข้าทดสอบหน่อยเถอะ หมัดทลายปัตตภี ตุ่ม นี่มันคือพลังทำลายของหมัดทลายปัตตภีจริงๆเหรอ เดิมทีวรยุทธ์นี้เป็นเพียงแค่วรยุทธ์ขั้นต่ำ แต่ด้วยการชำระร่างกายระดับที่4ของข้า ทำให้พลังทำลายรุนแรงจนเทียบเท่ากับวรยุทธ์ชั้นกลางได้เลยนะ ผ่านไป2วันแล้วสินะ ที่ข้าฝึกฝนอยู่หุบเขาพยัคฆ์มังกร มันเป็นประสบการณ์ที่ดีจริงๆ แต่จะให้กลับเลยก็คงเร็วไปหน่อย งั้นไปฝึกต่อสักนิดก็แล้วกันเจ้านี่เป็นสัตว์อสูรระดับ5จริงๆงั้นเหรอ วรยุทธ์กระบี่ผ่าอัศนีของข้านั้นก้าวหน้าไปอย่างมาก เหตุผลเดียวที่จะพอคิดออกมันคงเป็นเพราะจิตวิญญาณแห่งพระเจ้าสินะ ถ้าหากจิตวิญญาณแห่งพระเจ้าสามารถที่จะบ่มเพาะตัวเองได้ เหมือนกับการบ่มเพาะของผู้ฝึกยุทธล่ะ มันก็คงจะเกินคำว่าน่ากลัวเลยล่ะ ชุบชับชุบชับชุบชับ นั่นเสียงอะไรกัน ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าประสาทสัมผัสของข้านั้นจะกว้างไกลเช่นนี้ นี่สินะขอบเขตการชำระร่างกายขั้นที่4 ไปดูสักหน่อยแล้วกัน มันควรต้องไปทางนี้นะ นั่นนางนี่ แล้วนางมาทำอะไรกันที่นี่ ตระกูลฝาง ฝางชู ตระกูลฝางเป็นหนึ่งในสองตระกูลใหญ่ในเมืองหลินชู เป็นอีกตระกูลที่กล่าวได้ว่าเป็นตระกูลใหญ่ เช่นเดียวกับตระกูลฝาง ก็คือตระกูลชิน ทั้งสองต่างมีอำนาจอันยิ่งใหญ่พอๆกัน นี่พวกเจ้ายังไม่ถึงที่นั่นอีกหรอ พวกเจ้าดูแผนที่ดีแล้วหรือเปล่า หากไม่เจอแล้วก็พวกเจ้าทั้งสามเตรียมรับโทษได้เลย คุณหนูข้าว่าพวกเรามาถูกทางแล้วแน่นอน แต่นอกจากถ้ำโทรมๆที่ผ่านมาพวกเราก็ยังไม่พบอะไรอีกเลย ข้าว่าอาจจะเป็นแผนที่ปลอมก็ได้ อะไรกัน นี่มันเป็นแผนที่ปลอมได้ยังไง หากยังหามันไม่พบในวันนี้ พวกเจ้าอย่าหาว่าข้าใจร้ายก็แล้วกัน ได้ครับคุณหนู ได้ครับคุณหนู นางกำลังตามหาขุมทรัพย์อย่างนั้นเหรอ ว่าแต่ขุมทรัพย์ใดที่ทำให้คุณหนูแห่งตระกูลฝางดูร้อนรนขนาดนี้ เจ้าค้นพบร่องรอยของข้าได้ยังไง หลังจากที่ข้าเข้าสู่การชำระร่างกายขั้นที่สี่ ข้าเองก็มั่นใจได้ว่าไม่มีทางที่จะตรวจพบได้แน่นอน แต่ทำไมเขาถึงสามารถตรวจจับร่องรอยของข้าได้ จิตวิญญาณของข้าเป็นประเภทตรวจจับถึงมันจะมีอาณาเขตไม่กว้างนัก แต่ภายในรัศมี10 เมตร ข้ารู้ทุกอย่าง การปกปิดร่องรอยของเจ้ามันน่าสนใจมาก งั้นเหรอ เป็นแบบนี้เองเหรอ จิตวิญญาณการต่อสู้เองก็มีหลายแบบ ถึงแม้จะมีการแบ่งแยกที่ชัดเจน แต่ความสามารถของจิตวิญญาณเหล่านั้น เป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้จริงๆ ดูเหมือนว่าในอนาคตข้าเองก็ต้องระวังตัวให้มากกว่านี้ ใครกันบังอาจสะกดรอยตามข้ามา ชินหนานเจ้าตามข้ามาได้ยังไง ตอนนี้เจ้าควรอยู่ที่ตระกูลชินเพื่อฝึกวิชาสิ ทำไมเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับเจ้า ข้าจะอยู่หรือไม่อยู่ที่ตระกูล เจ้าก็ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องเดือดเนื้อร้อนใจแทนข้านี่ ข้าเพียงแค่เดินผ่านมาแล้วได้ยินเสียงพวกเจ้า มันก็เท่านั้น ถ้าไม่มีอะไรแล้วข้าขอตัว ข้าก็นึกว่าเป็นใครที่ไล่ตามข้ามา ที่แท้คืออดีตอัจฉริยะแห่งเมืองหลินชุย คุณชายขยะแห่งตระกูลชิน หยุด เจ้าขยะหยุดเดี๋ยวนี้ รีบขอโทษข้าซะ ไม่งั้นวันนี้ เจ้าจะไม่มีทางได้ออกจากที่นี่ อะไรนะ ขอโทษ นี่ข้าว่าเจ้าคงมีปัญหาทางด้านสมองใช่ไหม ข้าคิดไม่ออกเลยว่าจะต้องขอโทษเจ้าด้วยเรื่องใด อะไรนะ เจ้ากล้าว่าข้าอย่างนั้นเหรอ หากไม่ใช่เพราะเจ้าเป็นนายน้อยของตระกูลชิน ข้าคงฆ่าเจ้าไปแล้ว พวกเจ้าจงตัดแขนตัดขาชินหนาน แล้วทำลายการบ่มเพาะของเขาซะ ทำลายการบ่มเพาะของข้าเหรอ ฮ่าฮ่า เจ้านี่มันยังบ้าไม่เปลี่ยนเลยนะ เจ้าขยะกล้าดียังไงถึงมาว่าข้า พวกเจ้ารีบตัดแขนตัดขามันออกแล้วทำลายการบ่มเพาะให้เร็วๆเข้า เสียใจกับความหยิ่งผยองของเจ้าซะเถอะ วันนี้แหละเจ้าจะกลายเป็นขยะที่ต่ำกว่าขยะ ข้าและเจ้านั้นเราไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกัน แต่เจ้ากลับทำเช่นนี้กับข้า ข้าหวังว่าเจ้าไม่เสียใจกับการกระทำในวันนี้ พวกเจ้ากล้าดียังไง ถึงบังอาจคิดจะมาแตะตัวข้า ขอบเขตชำระร่างกายขั้นที่สี่ เป็นไปได้ยังไงกัน ไม่ใช่ว่าชินหนานเป็นเพียงขยะอย่างนั้นหรอ ฆ่ามันซะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเจ้าต้องฆ่ามันซะ ไม่แปลกใจเลย ทำไมพวกเขาถึงได้รับหน้าที่คุ้มกันนาง ด้วยความสามารถขนาดนี้แม้แต่ขอบเขตชำระร่างกายขั้นที่สี่ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขา แต่อย่างไรก็ตาม พวกเจ้าก็ไม่ได้เป็นปัญหาต่อกระบี่ของข้า ข้าขอร้องไว้ชีวิตข้าด้วย ข้าสัญญาจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกในอนาคต ไว้ชีวิตข้าเถอะ ข้าขอร้อง ฟางฉู ข้าไม่มีเหตุผลที่จะไว้ชีวิตเจ้าเลย ข้าบอกเจ้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าเจ้าจะเสียใจกับการกระทำของตัวเอง ที่ผลของมันเป็นเช่นนี้เพราะเจ้าเป็นคนเลือก ข้าจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว อย่าฆ่าข้าเลย อย่าอ้อนวอนเลย อนาคตไม่มีอีกแล้วสำหรับเจ้า ชินหนาน หากเจ้าสังหารข้า ตระกูลฝางไม่เอาเจ้าไว้แน่ อีกทั้งพี่ชายของข้ายังอยู่ขอบเขตการชำระร่างกายขั้นที่6 พวกเขาจะต้องตามล่าเจ้าอย่างแน่นอน ขอบเขตชำระร่างกายขั้นที่6อย่างนั้นเหรอ มันเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ แต่ทำไมข้าถึงไม่เคยได้ยินเรื่องราวนี้มาก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า ทีนี้ก็รีบหลีกทางให้ข้าเดี๋ยวนี้ และตอนนี้เจ้าจงคุกเข่าลง และหักมือหักเท้าตัวเองซะ แล้วข้าจะไม่เอาเรื่องเจ้า หักมือหักเท้า ฟางชูเอ้ย เจ้านี่มันน่าสนใจจริงๆ แม้แต่ในสถานการณ์แบบนี้ เจ้ายังกล้าขู่ข้า เจ้าคิดว่าตอนนี้ตัวเจ้าอยู่ในตระกูลฟางอย่างนั้นหรอ ข้าลืมบอกเจ้าไปอีกอย่าง ข้านั้นไม่เกรงกลัวต่อตระกูลของเจ้าเลยสักนิด เพราะข้าคือคุณชายของตระกูลที่ทัดเทียมกับเจ้าเช่นกัน ข้าเป็นขยะแบบที่เจ้าเรียกหรือไม่ วันนี้ข้าจะแสดงให้เจ้าดู จิตวิญญาณสีเหลืองทอง มันเป็นเช่นนี้ได้อย่างไร เจ้ามีจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้อย่างไรกัน เจ้าควรภูมิใจนะ ที่ตายภายใต้จิตวิญญาณแห่งพระเจ้าของข้า ฮึ นี่มันคืออะไร ว้าว ยาชำระร่างกายกับแผนที่งั้นเหรอ นี่มันแผนที่อะไรกัน ฟังจากที่คนพวกนั้นพูดกันเมื่อกี้ พวกเขากำลังตามหาสมบัติบางอย่าง ข้าจะลองไปดู เผื่อจะเจอสมบัตินั่น ข้ายังเหลืออีกวันหนึ่งก่อนจะกลับไปที่ตระกูล มันคงไม่เสียเวลามากเท่าไหร่ มันควรมีถ้ำตรงนี้ไม่ใช่เหรอ หรือว่าจะเป็นเพียงแผนที่ปลอม เฮ้ย เอ๊ะ นั่นมัน ดูเหมือนมันจะต้องใช้พลังปราณมหาศาลในการทำให้กลไกทำงานสินะ เฮ้ย อะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอาภรณ์แห่งพระเจ้ามันถึงออกมาเอง